为什么有些人永远不进步呢？可能来自于以下的这些因素。ทำไมบางคนทำยังไงก็ไม่ก้าวหน้าสักทีหนึ่งอาจจะเกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้ก็ได้ ลองฟังดู一缺乏生活目标ขาดเป้าหมายในการดำรงชีวิต没有明确的方向ไม่มีทิศทางที่ชัดเจน就没有了动力ก็จะไม่มีแรงผลักดัน也没有耐心และไม่มีความอดทน和没有了自律去做一件事情และไม่มีวินัยในการทำเรื่องใดเรื่องหนึ่ง二没有上进心ไม่มีใจที่จะใฝ่เรียนรู้不接受任何新的事情ไม่ยอมรับกับเรื่องใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต总是以为自己什么都懂นึกว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง不去尝试提升自己的认知ไม่มีการคิดที่จะพัฒนาตัวเองให้มีความรู้มากขึ้น三三分钟热度做事ทำงานได้แค่สามนาทีเปรียบเสมือนคนที่ทำครึ่งทางแล้วล้มเลิกแป๊บเดียวก็เบื่อหน่าย不能坚持到底ไม่สามารถอดทนยืนหยัดไปถึงที่สุดได้轻易放弃ยอมแพ้แบบง่ายๆ四最后一个是拖延症ผัดวันประกันพรุ่ง今天的事情总想等到明天才做งานของวันนี้ชอบคิดว่าไว้พรุ่งนี้ค่อยทำ明天还有时间才做พรุ่งนี้ค่อยมีเวลาค่อยไปทำ其实呢今天的事情应该在今天完成จริงๆแล้วงานของวันนี้ก็สมควรที่จะทำให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้ให้เสร็จ
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาจีนกลางเพื่อธุรกิจแบบระยะยาวหรือตลอดชีพ สามารถทัก inbox เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ